เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ
ใครจะรับผิดชอบลูกในท้องคะ
ถ้างั้นเอาเด็กออกไหมครับเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองฮะ
เฮ้ยมึงคิดได้ไงวะ
เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
ฉันเหมือนกันค่ะ ทำไมถึง
ผม คุณนุชครับผมไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนะครับผมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นผมขอโทษจริงๆนะครับ
ไอ้เรื่องพันเนี้ยนุชไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่า สามคน ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบนุชล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นงั้นเดี๋ยวผม
คุณจะกังวลอะไร เราก็แค่เล่นสนุกกัน และอีกอย่างมันคงไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก คิดมาก
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะเว้ย ถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาจริงๆจะทำไงวะ
เมื่อกี้คุณเขายังบอกอยู่เลย ว่าไอ้เรื่องพันเนี้ย มันไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก
ไอเนท
พวกคุณอย่าท้อกันเลยค่ะ ฉันว่าอย่ากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ฉันอยากอยู่คนเดียวอะค่ะ พวกคุณสามคนกลับไปเถอะ
ถ้างั้นถ้า มีอะไรก็ติดต่อผมมาได้นะครับอันนี้เบอร์ผม
อ๋อไม่ต้องค่ะ เราแลกคอนแทคกันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โอเค ถ้างั้นพวกผมกลับก่อนนะครับ
เธออยากให้เราไปจริงๆเหรอ
กลับไปเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียวอะ
ถ้างั้นก็ได้ ชง มึงยิ้มเหี้ยอะไรของมึงวะ
เออ นั่นดิ
ชิบหายแล้ว
นั่นไง กูว่าแล้วว่าเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้
อะไรวะ มึงจะไปซีเรียสกันทำไมวะ กูก็บอกมึงแล้วไง ผู้หญิงสามส่อนแบบนั้นอะ มันจะเอาอะไรมาบอกว่าเป็นลูกเราได้วะ
เอ๊ะ มึงนี่มันยังไงกันแน่วะ
ไอ้ทอม ความจริงมันก็คือความจริงของมึง มึงจะโลกสวยไปไหนวะ แต่กูไม่รับหรอกนะ ลูกใครก็ไม่รู้
แล้วถ้าช่วงนี้เขามีแค่พวกเราสามคนล่ะ
เออว่ะ
กูไม่รู้ แต่กูไม่รับ แล้วพวกมึงก็ต้องไม่รับกับกูด้วย ไม่งั้นเราจะชิบหายกันหมด
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะแล้วกูจะบอกที่บ้านกูยังไงวะเนี่ย
เอางี้กูว่าพวกเราสามคนน่ะไปคุยกันที่บ้านนุชกันก่อนเถอะปะ
เอ้ยจะดีเหรอวะ
เออเชื่อกูดิ
แล้วแต่พวกมึงเถอะ
มึงเอาไง เขาตั้งท้องขนาดเนี้ยมึงจะอยู่เฉยเหรอวะ
กูไปก็ได้
แบบกูนะ
อืม
ปะ
ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ตั้งแต่วันนั้น ก็มีแค่พวกคุณ3 คน ที่เข้ามาในชีวิตฉัน แล้วใครจะรับผิดชอบลูกในท้องคะ
คุณ มันดูไม่ใช่ธุระอะไรของพวกผมเลยมั้ง
นี่ทำไมคุณพูดแบบนี้คะ
ก็ จะไปรู้ได้ไงครับว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยไปเจอใครจริงๆ
ฉันป่วยอะค่ะ นอนแอดมิทที่โรงพยาบาล พอฉันหายป่วย ฉันก็ออกไปเที่ยวบ้าง จะดูใบรับรองแพทย์ไหมคะ
ไอ้ชง
ฮะ
วันนั้นมึงพูดใช่ไหมว่า ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้มึงจะรับผิดชอบ ใช่มึงพูดกูได้ยินเต็มสองหูเลย
กูพูด
เออใช่มึงอะพูดกูได้ยินเต็มสองหูเลยจริงๆมึงอะ
คุณนุชครับยังไง เราสามคนก็ไม่รู้ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของใครถ้าอย่างนั้น เรา รอให้เด็กคลอดก่อนแล้วค่อยตรวจเลือดดีไหมครับ
เอ๊ะดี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 
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ แล้วระหว่างที่ฉันท้องล่ะคะ ใครจะดูแล เรื่องค่าใช้จ่าย ฉันไม่ได้ต้องการแค่พ่อของเด็กหรอกนะคะ ฉันต้องการคนรับผิดชอบเรื่องนี้
ถ้างั้นเอาเด็กออกไหมครับเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองฮะ
เฮ้ยมึงคิดได้ไงวะ
ไอ้จงมึงนี่ฉลาดที่สุดเลยว่ะ ไปครับไปเลยไหมเดี๋ยวไปเอาออกเลย
ฮะ
คือผมไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อเด็กจริงๆนะครับแล้ว ผมจะบอกกับที่บ้านยังไงฮะแล้วที่ทำงานผมก็ยังมีอนาคตอีกตั้งไกลคือ ผมไม่พร้อมจริงๆนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับแล้ววิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีกับทุกฝ่ายจริงๆนะฮะ
คุณเห็นไหมอะ ทุกคนเขาก็มีอนาคตของเขาที่ต้องจัดการ ถ้าคุณไปเอาออกวันนี้ ผมเคลียร์ คุณเคลียร์ เพื่อนผมเคลียร์ ดีกว่าคุณมานั่งหาคนรับผิดชอบแบบนี้ มันไม่มีใครเขาอยากรับผิดชอบหรอกครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกของใคร
ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวผมรับเป็นพ่อของเด็กเองครับ
ฮะ ไอ้ทอม ไหนเราตกลงกันแล้วไงวะว่าจะไม่รับผิดชอบอ่ะ มึงจะทำให้มันยุ่งยากทำไมวะ
ทำไมวะ กับแค่เรื่องรับผิดชอบแค่เนี้ย มันยากต่อพวกมึงนักหรือไงวะ
กูรู้เว้ยว่ามึงอ่ะชอบเขา แต่ มึงจะมารับผิดชอบในสิ่งที่มึงไม่ได้สร้างขึ้นมาเนี่ยเว้ย
กูไม่ได้รับผิดชอบเพราะกูชอบเขา แต่ที่กูรับผิดชอบอ่ะเพราะมันคือการชดเชยความผิดพลาดเพราะตัวกูเอง พวกมึงไม่ละอายใจกันบ้างไงวะ อย่างน้อยอ่ะพวกมึงก็ต้องมีความรับผิดชอบกันบ้างสิวะ ไม่ใช่ให้คุณนุชอ่ะเอาเด็กออกเข้าใจไหม
งั้นเดี๋ยว กูซื้อแพมเพิร์สให้แล้วกันนะ
ฉันดีใจนะคะ ที่เป็นคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ในเมื่อคุณไม่มีที่พึ่งที่ไปที่ไหนอ่ะ ให้เป็นผมนะครับที่ต้องดูแลคุณ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่อาจจะแย่หน่อยนะคะ ที่คุณคงไม่ต้องดูแลฉันขนาดนั้น
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่า ฉันไม่ได้ท้อง
ฮะ
จากคำพูดคุณเนทวันนั้น ทำให้ฉันคิดเรื่องสนุกสนุกออก ความจริงฉันก็ชอบพวกคุณทั้งสามคนนะคะ ฉันเลยคิดแผนสนุกสนุกเพื่อลองใจ อยากจะรู้ว่า คุณทั้งสามคนเป็นยังไง ตอนที่หัวใจฉันไม่มีที่พึ่ง คุณพูดเองนะ ว่าคุณจะดูแลฉัน
ด้วยความยินดีเลยครับ ก็ผมชอบคุณนี่
ถ้างั้นฉันรบกวนดูแลฉันไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
<laughs> ด้วยความยินดีเลยครับ ก็ผมชอบคุณนี่
ถ้าอย่างนั้น แพมเพิร์สยังจำเป็นอยู่ไหม
ไอ้ชง
ชงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไงก็
ยังจะเอายังพ่อเด็กเหรอวะ
ซื้อให้หลานไง
ก็กูรับผิดชอบแล้วมึงต้องรับผิดชอบแล้วไง
โอ้
ฉันท้องปลอมจ้ะ
<laughs>